ใหญ่มาก
อ๋อไลฟ์สดเหรอ
นี่คือคำเดียว
ไลฟ์นะ
คำเดียวสิพี่
ตกลงโอมากาเสะแปลว่าอะไรมุกดา
โอมากาเสะมันคืออะไรมันมันคือมันใช้เรียกแทนแต่อันเนี้ยคือโอมากาเสะคือการแบบมีเชฟทำให้แล้วก็ยื่นให้ทาน
อันนี้ก็เป็นเชฟ
อ่านี่เป็นเชฟ
เป็นเชฟนะฮะ
เออ
เชฟมอดอ
เชฟมอดอ
มอดอ
ตกลงตกลงเขาไม่รู้จริงๆเหรอว่าโอมากาเสะคืออะไร
ไม่รู้จริงๆ
แล้วค่อยถามเบนเหรอ
ใช่ครับ
เขาถามเบนยังไง
ถามว่าโอมากาเสะคืออะไรพี่
คือ
ผมไม่รู้จริง
เหตุการณ์มันคืออย่างงี้
ผมชอบแต่ส้มตำ
วันนั้น วันนั้นหนูไปไปกินข้าวกับมีมุกพี่ติ้ง
เออ
พี่กัน
เออ
พี่ตั้มแล้วก็ผมไปกินเขาบอกเอ้ยอยากกินโอมากาเสะเราก็กลัวโง่ไง
เออเออ
กลัวโง่ก็อ๋อโอมากาเสะโอมากาเสะก็ถามถามปุ๊บกลับมาก็ยังเก็บความความสงสัยอยู่อะไรเงี้ยก็เลย
คำเนี้ยโคตรอร่อย
นี่
อะไรนะคำนี้โคตรอร่อย
รับ
เนี่ยโอกา
จริงปะเนี่ย
เสะ
ห้ามขาย
ใส่นี้ก่อน
ห้ามขายนะ ห้ามขายนะ
ไม่อิจฉาหมาแล้ว
ไม่อิจฉา
ไม่อิจฉาหมาแน่นอนป้อนเลยครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เขาต้องรับจากมือแล้ว
เออโอมากาเสะคือรับจากมือแล้วกิน
อะไรงาโตะ
เฮ้ย
ญี่ปุ่น
รับจากมือเออโอมากาเสะคือรับจากมือแล้วกิน กินต้องกินต้องกินมุกดาวสาทำให้
ใส่
ใส่ใจ
ใส่ใจได้แต่มองนะ
ใส่ใจได้แต่มองนะ
อะไรนะ
ใส่ใจได้แต่มอง
แล้วใส่อะไรที่ไม่ต้องมาได้แต่มอง อะไรนะสั่งว่าอะไรนะสั่งว่าอะไรนะ
อย่ามองกินมันเป็นผัก
ใส่เยอะมากเลยอะ
มันเป็นอันนี้
อ่ะกินกินเข้มสาวไม่เดี๋ยวก่อนนะ ลูกถ้าแม่เป็นหนูนะ ไปตัดพ้อเขาว่าป้อนแต่หมาแล้วไม่ป้อนเราเขาทำให้ก็รีบๆกินเสียเวลา
มันคงจะเป็นชิ้นเดียวในโลกนะครับโอมากาเสะชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นเดียวในโลกแล้วผมคือผมคือผู้โชคดีคนนั้น
กินเถอะ
กินเถอะ
เอาเป็นว่าไม่กินครับห่อกลับบ้าน
ไม่กินไปสิ
เอาไว้ดูไง เอาไว้ดู
ไม่ต้องเดี๋ยวของที่ให้ดูมีอีกกินเร็ว
แล้วเวลาคิดถึงทำไง
ก็เดี๋ยวป้อนอีก
ๆเดี๋ยวป้อนอีก
กินได้ยัง
อันนี้ดี
ใส่ปาก
อ่ะกินเร็วๆไม่มี
มันต้องมีอะไรแน่ๆ
เคี้ยว โอมากาเสะต้องเคี้ยวค่อยๆลบลิ้มรสค่อยๆลิ้มรส
อืม
หยุดอะไรผู้หญิงทำให้กินไปสิ
อันนี้ตัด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 อันนี้
อ่ะกินตัดตัดอันนี้ตัดอันนี้ตัดอันนี้ตัด
ได้เลย
ตัดได้เลยอ่ะตัดความฉุนเอออืมอืม
เป็นไงแล้วสิ
เล่าสิรสชาติเป็นไงโอมากาเสะ
หูแดงตาแดง
โอโอมากาเสะนี่โอมากาเสะ
หันมาทางนี้ก่อน
ร้องไห้ทำไม อะไรอ่ะร้องไห้ทำไมอ่ะ
อร่อยจนน้ำตาไหล
ร้องไห้ทำไม
เออมันมีกล้องสาม
ร้องร้องไห้ทำไม
โอ้ยทำกันได้ลงคอ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
หวัดหาย
หวัดหายเลยเขาเป็นห่วงว่าเราเป็นหวัดไง
หายแน่นอนเรื่อง
ฮะ
สมองโป่งจมูกโป่ง
โอ้ยัง
จมูกจมูกโล่งเลยนะ
ยังอีก
ทิชชู่
ดูดิดูดิขี้มูกไหลขี้มูกไหล ขี้มูกไหล
นี่คนแกล้งคือคนดีนะไม่ใช่มุกดานะคน
โอ้
ใครนะ
นี้คนนี้
แม่กันเหรอ
ไม่ค่อย
แม่กันเหรอแม่กันเหรอ
เขาจะได้หายจากหวัดไง
หายจะจะจะหายจากหวาน
เออ
จะได้หมุกโลง
เนี่ย แกล้งหัสวีทัวร์ลงแน่
เออ
อะไรนะอะไรนะ
แกล้งหัสวีทัวร์ลงเลยครับการ
กันนะกันเลยนะ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นไหมจมูกโล่ง
ชาวเราทั้งหลาย
เออ
เปิดทวิตเตอร์ซะ
เออ
เออ
แฮชแท็ก
แฮชแท็กอะไร
มุกแกล้งเข้มครับ ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันเรื่องอะไร
วอนวอนแฟนคลับ
รู้เปล่าว่าโดนอะไร
เนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย
ไอ้ไอ้เขียวเขียวมันเรียกว่าอะไรพี่เบนพี่เบนช่วยหน่อยเถอะไอ้เขียวเขียวมันเรียกว่าอะไร
ครับ ไอ้เขียวๆเรียกว่าถั่ว
แสบท้องเลย โอ้ย เคยกินแต่ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการซ้อมบทละคร
นี่นี่นี่
เข้าใจเปล่า
แต่โอมากาเสะคือเขาไป
เออเอาคืนเขาสิเอาคืนเขาสิเออเอา
ทำคืนเออ
ทำโอมากาเสะให้เรา
คืนเขา เอาคืนเขาเลย
ทำไมคิดไม่ได้
ไม่ได้นี่
เออ
ต้องมาให้พี่
โอ้
เอออ่ะอ่ะ
อ๋อโอเคมุกมุกเข้มเขาจะเลี้ยงโอมากาเสะพวกเราวันไหนดีอะวันไหนดีวันไหนดี
วันเนี้ย
จะเลี้ยงโอมากาเสะพวกเราวันไหนดีวันไหนดี
วันนี้เลย
ไม่สิ
วันนี้ผมเป็นเจ้าภาพ
วันวันวันนี้มุกกินไม่ได้แล้วเพราะเดี๋ยวมุกปวดท้องมุกไม่ค่อยสบายจะเลี้ยงโอมากาเสะเราวันไหน
ชาวเราทั้งหลาย คุณ ningpanita เข้าข้าง เข้าข้างฝ่าย เอ่อ อุ๊ยแสบท้องเลยอ่ะ แสบท้องเลย
โล่งไหมโล่ง
โล่งไหมหายหวัดเลยไหม
กินอันนี้ กินกินเนื้อเข้าไปเยอะๆมันจะไม่ไม่รู้สึก
อืม
เออ
มันแบบมันผ่าหัวใจลงไปเลยอ่ะ
เออผ่าหัวใจเลยอ่ะเออ
มีสามก๊อกด้วยกันก๊อกแรกเอ๊ะไม่เยอะเท่าไหร่
อ่า
มันก็ตึกตึกมานิดๆกำลังจะกลืนละ มันปะทุ มันปะทุขึ้นมาก๊อกสองปะทุก๊อกสองก็นึกว่าเอ้ยน่าจะหายแล้วก็เลยไม่เหยียบน้ำ
ก็โทษฐานที่ไปซื้อกาแฟให้ฉันกินไง
อุ้ยแรงมาก
พี่ครับ
เสียงไม่เท่าไหร่แต่ inner หน้าหน้าแม่ได้มากเลย
เอางี้
เข้มกินไปประมาณเท่านี้
กินไปเท่าไหร่
ประมาณเนี้ย
แค่ไหน
เท่าเนี้ย
ครับ
เออ
วอนเถอะครับ แฟนครับ
แค่ดมก็ปวดหัวแล้ว
เออ
ลงทวิตซะ
เอาพี่ดมดูดิแค่แค่มันแค่ดมเฉยๆ
มุกดาแกล้งผม
มุกแกล้งเข้ม
เออ
มุกดาแกล้งเข้ม
ยูโรหล่อสุด
แล้วแล้ว
ผมสุดลิฟต์ร้องเพลง
มีแบ็คหลังเป็นคุณปณิตาธรรมวัฒนะ
เออ
ไม่คิดจะช่วยลูกชาย
เออ
ไม่คิดจะช่วยหมาน้อย
โอ้โห
ให้ท้ายให้ท้าย ให้ท้ายโอ้ยเสียใจครับ
โอ้ยไงอ่ะช่วยดิ หมั่นไส้เนอะ
มันไส้มากไหม
หมั่นไส้มากไหม
มันไส้อีเนี่ยอีเนี่ยมันไส้อยู่
เอออาจารย์เป็นหนึ่งชะตาจะขาดไหมคะ <laughs>
ไม่ขอตอบ
ดูดูจากดวงชะตาจะเป็นไงคะ
ดี
เอ้ยแล้วแล้วถ้าดูเดี๋ยวแฟนคลับเขาลุ้นกันเนี่ยดูจากดวงเขาจะได้เป็นคู่กันไหมคะ
โทษนะคะดิฉันเป็นพิธีกรค่ะ
ไม่ใช่หมอดูนะ
ไม่ได้หมอดูแต่เป็นพิธีกรคุยแซ่บโชว์
ยังไงคุณยูโร เพื่อนคุณถูกแกล้งเนี่ย
ผมไม่รู้อะไรมาก ผมรู้แค่ว่า ก็ต้องลุ้นๆกันไปครับ
อะไร
อะไรอะไร
กูโดนแกล้ง
เขาถามว่าโดนแกล้งเพื่อนโดนแกล้ง
ตอบแทนมัน เวลาใครถามอะไรมันก็ช่างลุ้นๆกันไปครับอ๋อลุ้นลุ้นไปก่อนครับผม อยากให้ทุกคนช่วยกันลุ้นนะครับ
เอออ่ะแล้วเด็กคุณอ่ะคนนั้นอ่ะ
ไปไหนไปไหน
ฮัลโหลแม่
ไปไหนไปไหนเอาเอาเล่าเล่าเล่าเออเนี่ยเรื่องนี้
อ่ะแล้วเด็กคุณคนนั้นน่ะ เด็กคุณคนนั้นน่ะ
อ่ะ
คนที่คนที่คนที่คุณบอกว่าขอชวน
อาจารย์ครับอาจารย์รอ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหน เด็กเด็กเด็กคุณคนนั้นน่ะ
เด็กคนไหน
แฟนคุณคนนั้นที่คุณจีบอยู่อ่ะ
อ่ะเล่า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 
อ่ะเล่ามาเล่ามาเล่าให้ประชาชนฟังมา
ไม่มีครับ
มี
พี่หนิงจีบอยู่เก้าคนน่ะ
ฮะอุ้ยอาอาจารย์ อาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์ไม่โกหกใช่ไหม
และทำไมทำไมของผมมาพูดอีกแล้วทำไมของผม
ของฉันทัวร์ไม่ลงกับเธอ
เก้าคนเลยเหรอ
เก้าคน
ยังไงอ่ะก็ยอมรับแล้วเหรอเก้าคน
ไม่
จริงไม่จริง
ยังไงพี่เบน
มีแค่เจ็ดครับ
มันจะดีขึ้น
มันก็มันจะดีขึ้น
เออ
แต่ว่า
สองคนอะไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
ฮะ
เขาไปไหนสองคนนั้นอ่ะ
ตั้งแต่เลิกกับยูโรเขาบอกว่าชีวิตเขาดีขึ้นเยอะเลยก็เขาก็ไปเจอคนที่ดีคนที่ดูแลเขาได้ ใครที่เลิกยูโรได้ดีทุก
เฮ้ยทำไมสองคนนี้ล้อหล่อวะ ดูดิอะดูจริงๆในกล้องเนี่ยทำไมสองคนนี้มันหล่อจังเลยอะ
ฝากละครเรื่องใหม่นะครับ
ฝากละครเรื่องใหม่เรื่องอะไรคะ
ยูโรสมบัติมหาเฮง
เขยเขย
เฮ้ย เรื่องอะไรครับ เขินเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ
ทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่เลยนะคะ
เอานางเอกด้วยนี่
นี่นางเอกด้วยนะคะ นี่ก็คือวิธีในการเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปซ้อมละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะคะ
แล้วผมมาทำไมวะเนี่ย
กลับดิกลับดิกลับเลยกลับเลยชนกลับเลยกลับเลยกลับเลยชนกลับเลย
แต่จังหวะแพนกล้องมาไม่ทัน
แล้วยังไง แล้วพรุ่งนี้จะใส่ชุดว่ายน้ำให้แฟนคลับดูไหม เห็นบอกว่าจะใส่เป็น V cut เลยอะ
ดีครับ
เอ้ยอย่าไปบอกเขาสิ อย่าไปบอกเขา ให้รอลุ้นกันไปนะครับผม
เออ
พอแล้ว
พี่หนิงใส่เป็นวีคัทเลยเหรอ
ใช่ยูโรอ่ะ
ใส่ยังไงขอดูหน่อยสิฉันอยากรู้ฉันไม่เคยเห็นอ่ะ
พี่หนิงก็พูดไปเรื่อยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
โอ้มันลงมาเฉยๆผู้ฉันไม่รู้จักคนนี้คือใครเนี่ยชอบทำของใส่ฉัน
ตาไปตาไปตา
ไม่ด้วยเรื่องจริง
โอมตรงรักตรง ต้องลงต้องลงต้องลง
ไปแล้วดีกว่าเฮ้ยทำไมทำไม
ผมปรับให้ไงเมื่อกี้ตอนนี้ถ่ายเออ
ชิ
อาจจะไม่ปิดเหรอ
ไปเดี๋ยวปิดก่อนนะปิดไงวะปิดก็ไม่เป็นด้วย
นี่ไงอยู่ตรงนี้
น่ากลัวมาก